ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปถึง เจ็ดแสน กว่าบาท ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเลยทันที โอ้โหโคตรกว้างเลยลูกค้า ดูความใหม่ของเขาอะพี่ ใหม่หมด สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมวี Worachai คาครับ กับเต็นท์รถวรชัยคาฮะ วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะมีรถที่ ต้องเรียกว่า Luxury ต้องเรียกว่า วี ไอ พี นะครับ เป็นรถที่ถ้าเกิดใครอยากให้อยากให้คนรู้จัก อยากให้คนที่ไม่รู้จัก เห็นแล้วนับหน้าถือตา เห็นแล้วให้ความสนใจ เห็นแล้วไม่อายใคร ผมขออนุญาตนำเสนอ Toyota Camry ตัวนี้เป็น Camry Extremo ครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ Minor Change แล้วปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะ ป้ายแดงราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ผมจะมานำเสนอเอาแบบว่ารถเนี่ยสภาพคุณภาพเทียบเท่ากับยังเป็นรถป้ายแดงอยู่ด้วยนะครับ แต่ราคาประหยัดลงไป หกแสน กว่าบาท แต่ถ้าวันนี้ลูกค้ารับชมคลิปนี้อยู่ ผมจะทำให้ลูกค้าสามารถซื้อรถของผมราคาประหยัดไปถึง เจ็ดแสน บาทเต็มๆนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ นี่ครับลูกค้า มาแล้วครับ Toyota Camry Extremo ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะอ่ะมาดูดีไซน์กันหน่อยนะครับว่าดีไซน์ที่ Minor Change แล้วเนี่ย มัน change ยังไง มันน่าสนใจไหม ที่ change ที่หลักๆเลยฮะ กระจังหน้า กระจังหน้าและนี่บังโคลนหน้านะครับ ชุดแต่ง เปลี่ยนไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ สเกิร์ตไม่เหมือนกันชนหน้าไม่เหมือน เปลี่ยนด้านหน้าเนี่ย ประมาณ ตีสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่เปลี่ยนเล็กน้อยนะ เปลี่ยนค่อนข้างเยอะ เปลี่ยนยกชุดเลยอะเปลี่ยนยกชุดเลย มากลายเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหน้านะฮะ สเกิร์ตหน้า กระจังหน้า เปลี่ยนใหม่หมด สเกิร์ตข้างก็เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะฮะ จุดเด่นของ Camry Extremo คืออะไร จุดเด่นของ Camry Extremo คือที่เขาเปลี่ยนจากตัวธรรมดาที่เป็นตัวพิเศษของเขาคือมีชุดแต่งมาให้ สเกิร์ตรอบคัน นะครับแม็กลมดำ นะฮะ สเกิร์ตหลังสปอยเลอร์หลังและก็ภายในตัวรถสีดำนะครับส่วนดีไซน์ของเขาเดี๋ยวให้ลูกค้าดูทุกท่านดูคร่าวๆก่อน นะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มี นี่ฮะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ไฟท้ายเขาจะตัดด้วยเส้นเส้นสายโครเมียมแบบนี้เพื่อความสวยงามนะครับเพื่อความสวยงามแล้วให้ดูหรูหรามากขึ้น นะฮะอ่ามาดูเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายลูกค้าชมหน่อยว่า ว่าห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายรถของเขาเนี่ย มันกว้างขนาดไหนนะครับห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางแน่นอนนะฮะ ดูฮะ ผมสิ่งที่ผมอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านดูนอกจากความกว้างของเขาแล้ว คำว่ารถยนต์มือสอง มันต้องดูสภาพด้วยนะครับ มันต้องดูมันต้องดูความใหม่ ของพื้นฐานเดิมด้วยว่ารถคันนี้น่าสนใจขนาดไหน นะครับดูกำมะหยี่ฮะกำมะหยี่เป็นอะไรที่ในสิ่งไม่กี่อย่างของรถ ที่มันไม่สามารถ ไม่สามารถทำให้มันดู ใหม่ได้นอกจากสภาพมันต้องใหม่เดิมๆแท้ๆนึกออกไหมฮะ อันนี้ฮะ ดูห้องห้องเก็บยางอะไหล่นะครับ พลาสติกสมบูรณ์และครบทุกจุด นะฮะ เหล็กแม่แรงนะครับ พลาสติกหุ้มยางอะไหล่เป็นฟองน้ำไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นฟองน้ำนี่ฮะและดูนี่เราเปิดออกมาก็จะเห็นพื้นห้องยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่จะเป็นล้อแม็กนะฮะแม็กแม็กตัวเดียวกันเลยตัวเดียวกับตัวรถมีแม่แรงอยู่ด้านหลังนะครับมีอุปกรณ์การเปลี่ยนล้อรถอยู่ครบทุกอย่างนะครับคันนี้อุปกรณ์สมบูรณ์แบบนะฮะ ห้องผู้โดยสารห้องห้องเก็บสัมภาระสมบูรณ์แบบนะครับ ตัวถังเดิมตะเข็บเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับสภาพรถสมบูรณ์แบบ คันนี้สวยมากบอกกับลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะใครสนใจอ้าวดูภายในต่อนะครับคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไว้พูดที่หลังดีกว่าโปรโมชั่นเนี่ยใจร้อนอ่ะอยากพูดโปรโมชั่นก่อนเอาดูรีวิวรถให้ลูกค้าให้ครบก่อนเรารีวิวภายนอกเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปขออนุญาตรีวิวภายในนะฮะโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ห้องผู้โดยสารด้านหลังของ Toyota Camry แล้วโอ้โหโคตรกว้างเลยลูกค้าอันนี้อันนี้ชัดเจนนะชัดเจนเลยคือนี่ นี่มันคือรถญี่ปุ่นนะไม่ใช่รถยุโรปมันไม่ใช่พวกซีรีส์เจ็ดนะแต่ห้องห้องห้องผู้โดยสารข้างหลังนี่คือเหลือๆเลยผมว่าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบก็นั่งสบายๆเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง เพื่อความชัดเจนของลูกค้ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างที่อยู่ด้านหลังอันดับแรกคือมีแอร์นะฮะ รถระดับนี้แล้วมันต้องมีอยู่แล้วนะครับแอร์ด้านหลังนะแยกจากด้านหน้าคือคุณชอบความร้อนชอบความเย็นอะคุณหมุนเปิดหมุนปิดเอา นะครับปรับได้ นะครับปรับได้ซ้ายขวาได้ มีถังขยะ ถังขยะเล็กๆนะครับ สำหรับ สำหรับคนนั่งข้างหลังนะฮะนี่มีม่านในกรณีคนรักสวยรักงามนะครับไม่ชอบแสงแดด นะไม่ชอบความร้อนก็ปิดม่านไป นะฮะภายใน ความสะอาดความใหม่ผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเผื่อไว้เพราะมันรถยนต์มือสองไม่อยากให้เต็มร้อยเดี๋ยวหาว่าโอเวอร์เกินนะฮะความใหม่ผมว่าใหม่มากคันนี้ใหม่มากจริงตัวรถปี สิบหกจุดสิบเจ็ด อายุรถประมาณ ประมาณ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 ห้าปีนะครับประมาณห้าปี หาที่ไหนครับพี่รถห้าปีสภาพอย่างกับรถป้ายแดง นี่เงามากรถสวยมากภายในใหม่เอี่ยมนะครับ อารมณ์เหมือนขับรถป้ายแดงที่สำคัญนะพอขึ้นมานั่งเนี่ยมันมีมันมีเขาเรียกว่า มันมีกลิ่นอะ กลิ่นกลิ่นของความใหม่ของรถยังอยู่อะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันว่าข้างหน้าจะใหม่เหมือนข้างหลังไหมโอเคครับตอนนี้ผมมาอยู่ข้างหลังพวงมาลัยเจ้า Camry Extremo ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด แล้วนะฮะขึ้นมาสตาร์ทรถเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทแอร์เย็นฉ่ำทันทีตอนนี้แอร์เย็นเรียบร้อยแล้วเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้นะครับความเย็นของความไวความไวของความเย็นของแอร์รถคันนี้เร็วมากเร็วมากนะครับ ขึ้นมาเห็นอะไรบ้างครับออปชั่น ออปชั่นของรถคันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ มี เริ่มที่จากพวงมาลัยก่อนนะครับทางขวาก็จะเป็น ปุ่มควบคุมในเรื่องของฟังก์ชันออปชันที่ปรับตรงจอมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับมีบลูทูธรับสายวางสายมีระบบ cruise control นะครับ cruise control ก็ ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเทคโนโลยีตัวนี้ใส่มาในรถญี่ปุ่นผมผมยังถือว่าล้ำอยู่นะแต่ความจริงเทคโนโลยีนี้มันใส่มาเกือบสิบปีได้แล้วนะครับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเนี่ยโดยที่ว่าไม่ต้องเหยียบคันเร่งบางท่านอาจจะชอบใช้งานบางท่านอาจจะไม่ถนัดก็แล้วแต่คนแล้วกันนะแต่ถ้าเกิดชอบฟังก์ชันตัวนี้รถคันนี้มีมาให้แล้วนะครับผม และซ้ายมือนะครับเป็นปุ่ม control เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะฮะเครื่องเสียงว่าคุณจะฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือ ซี ดี เปลี่ยน track เปลี่ยนเพลง control ตรงนี้เลยไม่ต้องเอามือออกจากพวงมาลัยแล้วนะครับค่อนข้างปลอดภัยนะสำหรับลูกค้าที่ขับรถเดินทางค่อนข้างเดินทางไกล แล้วเขาจะห่วงในเรื่องของการ safety นะในการ ขับขับพวงจับพวงมาลัยแล้วต้องมาปล่อยมือ มันอันตรายนะครับต้องต้องเลื่อน สายตาตัวเองจากข้างหน้ามามองตรงคอนโซลมันอันตรายนะครับตรงนี้บางทีประสาทสัมผัสเรามันมันมันทำงานได้เองนิ้วโป้งเราขยับเพิ่มเสียงลดเสียงได้เองโดยที่ไม่ต้องใช้สายตามองถ้าลูกค้าขับรถคันนี้ แล้วเกิดความชินมี paddle shift นะพวงมาลัย multifunction เราพูดไปแล้วมีระบบ paddle shift นะครับ ขับแบบรถ รถนักรถรถเกียร์ธรรมดา แบบอารมณ์ manual อะอารมณ์แบบอยากขับขี่แบบว่าเหมือนลงสนามแข่งรถอะคุณตบบวกตบลบตบบวกเอาแล้วแต่ชอบเลยอยากขับแบบไหนขับนะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่แบบนี้ได้ ไฟหน้าไฟหน้ามีแบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีอะไรครับ มี ที่ปัดน้ำฝนออโต้ เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนออโต้ ส่วนฟังก์ชันอื่นมีอะไรบ้างครับอันนี้คือโอ้โหนี่ยังพูดไปไม่ถึงครึ่งเลยนะมีอีกเยอะมากมีอีกเยอะมากเดี๋ยวเราจะเอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผม เปิดปิดกระจกมองข้างอัตโนมัติ ระบบการลื่นไถลระบบ บี เอส เอ็ม บี เอส เอ็ม คืออะไรครับ บี เอส เอ็ม คือเป็นเป็นตัวส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณให้เวลาคุณจะแซงหรือคุณจะเบียดซ้ายเบียดขวาถ้ามีรถอยู่ในมุมอับรถคันนี้จะส่งสัญญาณร้องเตือนให้นะครับที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งครับลูกค้าเบาะไฟฟ้าผมไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะมันมีมาตั้งให้ตั้งแต่ Camry ศูนย์สี่นะครับเบาะไฟฟ้านี่ไม่พูดถึงแล้วกันแต่ที่ผมชอบในตัวนี้และที่ Minor Change มาแล้วใช้งานได้จริงใครที่ใช้ iPhone ผมวางตรงเนี้ย เนี่ย แท่นตัวเนี้ยผมวางลงไป โทรศัพท์ผมชาร์จชาร์จอัตโนมัติเลย ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะชาร์จแบบงงๆคุณวางไปคือแท่นชาร์จ แบบไม่ไร้ปลั๊กเสียบ คุณชาร์จได้ นะครับ และที่สำคัญที่สุดไอ้พวกหน้าจงหน้าจอสัมผัสนี่มันมันก็ปกติอยู่แล้วนะครับลูกค้าสามารถ control ได้หมดฟังเพลงแอร์เย็นเพลงเพราะครบทุกอย่างนะครับแอร์แยกซ้ายขวานะจะปรับ จะปรับให้ด้านซ้ายยี่สิบองศาก็ได้จะปรับให้ด้านขวาสามสิบองศาก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะครับแอร์แยกซ้ายขวาแล้วแต่ความความชอบนะครับความชอบ ส่วนที่ผมอยากจะเน้นย้ำนะฮะในกรณีที่ขึ้นมาบนรถคันนี้แล้วเนี่ยเราในกรณีที่เราจะซื้อรถมือสองแล้วเนี่ยอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญที่สุดกับการซื้อรถยนต์หนึ่งคันและมันจะทำให้รถคันนี้มีแค่คันเดียวในโลกคือความใหม่ฮะ คือความสวยงามของรถที่เรามาขายอ่ะความสวยงามของรถที่ลูกค้าได้ซื้อกันอ่ะดูความใหม่ของเขาอ่ะพี่ผมผมเอาตรงๆนะไม่ได้ตอแหลนะไม่ได้ตอแหลนะคือผมไม่เห็นที่ติอ่ะจริงๆใหม่หมดเอาหนังมีย่นบ้างอะหนังมีย่นบ้างแต่มันคือย่นแบบไม่เห็นอ่ะคือคือไม่สังเกตไม่เห็นอ่ะหนังมีย่นอ่ะให้ฮะติติให้อ่ะคอนโซลเนี่ย คอนโซลลายไม้เนี่ย ถ้าใช้ไม่ดีมันต้องมีรอยขนแมวบ้าง ผมหาขนแมวไม่เจอ นะครับ หนังเนี่ย เนี่ย ไม่มีแตกไม่มีนุ่มไม่มีนิ่มคือผมเชื่อว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะใช้รถคันนี้ จอดอยู่แต่ในร่มอย่างเดียวไม่มีตากแดด คันนี้ยังไงตีเลยราคายังไงก็เกินมูลค่ารถที่ผมจะขายในวันนี้รีวิวรถทั้งหมดผมเชื่อว่าถ้าลูกค้ามาฟังช่วงสุดท้ายของการให้โปรโมชั่นรถคันนี้ผมเชื่อว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเลยทันทีมาถึงช่วงโปรโมชั่นและช่องทางการติดต่อเลยครับใครที่สนใจจะซื้อรถคันนี้ไม่ฟังช่วงนี้ไม่ได้เป็นช่วงสำคัญที่สุดของการขายในคลิปนี้ ผมถืออะไรมาด้วยฮะ ผมถือป้ายราคามาด้วย เอาให้คุ้มฮะเอาให้คุ้ม วันนี้ทำยังไงได้อยากจะขาย แล้วรถสวยๆแบบนี้ถ้าเกิดจะขายแบบนี้จะไม่มีคนซื้อมันเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับ ดูครับลูกค้านี่ฮะ ราคาเจ็ดเจ็ดเก้าป้ายแดงราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป๊ะๆเลยนะ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอามาลบเจ็ดเจ็ดเก้า คุณประหยัดไปเท่าไหร่ อ่ะ เคาะตัวเลขตาเปล่าแล้วกันนะครับอย่าให้ผมถึงขนาดต้องกดเครื่องคิดเลขเลย หกแสน บาท โดยประมาณนะครับวันนี้จะทำให้ลูกค้าประหยัดตังค์เอาให้ถึง เจ็ดแสน บาททำยังไง ผมขออนุญาตขาย ราคาในคลิปนี้เท่านั้นในช่อง YouTube นี้เท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดโชคดีตามหา Camry อยู่แล้วมาเปิดเจอคลิปนี้พอดีคุณจะได้อภิมหาโชคดีกับการซื้อรถในราคาแสนที่จะถูกกับคุณภาพรถแสนที่จะแพง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคลิปนี้ อี พี นี้ผมลดราคาให้ แปดหมื่น บาท แปดหมื่น บาท ธรรมดาขายไม่ได้ แต่คลิปนี้ผมจะขายให้ดูลดไป แปดหมื่น บาทเหลือเท่าไหร่ครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลดไป แปดหมื่น บาทเหลือ หกแสนเก้าหมื่น เก้าพัน บาท หกเก้าเก้าคุณขับ Camry ตัวใหม่แล้วนะ หกเก้าเก้าคุณได้สภาพรถเทียบเท่ากับป้ายแดงเลยนะ หกเก้าเก้าแถมอะไรพี่ครับหกเก้าเก้าผมแถมรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้หนึ่งปีเต็มพี่มีปัญหาอะไรเข้ามาผมผมซ่อมให้ฟรีทุกอย่างผมเชื่อว่าคนที่กำลังดูผมอยู่น่าจะมีกันทั่วประเทศภาคไหนของประเทศไทยก็ตามเอาอย่างนี้พี่ครับบริการจัดส่ง ทั่วประเทศ ผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ท่านถึงบ้านคุณภาพรถไม่ต้องกังวลครับของไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกัน วันนี้ให้ทั้งของดีในราคาถูกพร้อม service แบบสุดใจฮะ สุดใจจริงๆถ้าไม่พอครับเอาบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นระยะเวลาหนึ่งปีติดตัวไปด้วยแทบจะทุกอย่างแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็มใครสนใจครับในอัตราดอกเบี้ยพิเศษต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า การซื้อรถกับเต็นท์รถวรชัยคาร์นะครับสถาบันการเงินทุกสถาบันให้เงื่อนไขที่ที่สุดกับลูกค้าวรชัยคาร์ทุกคนใครสนใจสามารถติดต่อช่องทางการติดต่อขึ้นมาเลยฮะ นี่ฮะมีทุกช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของผมเองสามารถโทรมาคุยกับผมได้ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ตัวตามด้วยเลขเจ็ด ย้ำอีกรอบครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ตัวตามด้วยเลขเจ็ดใครสนใจติดต่อมาด่วนๆนะผมผมไม่รู้ว่ารถคันนี้จะอยู่นานหรือเปล่ารอพี่หรือเปล่าถ้าวันนี้ท่านอยากได้จริงย้ำครับอย่าปล่อยให้รถคันนี้ตก ไปเป็นของคนอื่น รีบทำความเป็นเจ้าของกับรถคันนี้ให้เร็วที่สุดโทรมานะครับผมจะรอขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม